สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางกอกน้อยครับอยู่ที่บริเวณ สถานีรถไฟฟ้าจรัญ 13 ครับแยกพาณิชยการธนบุรี ตรงจรัญ 13 ครับข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าจรัญ 13 และถัดไปเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามหรือสยามเทค กำลังพาทุกท่านไปดูอุโมงค์ครับอุโมงค์ลอด แยก รัชดาราชพฤกษ์ครับวันนี้เป็นวันแรกที่เขาก็จะกำหนด ให้เปิดใช้งานวันนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเปิดหรือยังครับด้านซ้ายมือวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับ มุ่งหน้าไปทางแยกท่าพระเดี๋ยวไปลงอุโมงค์ลอดแยกท่าพระก่อนครับแล้วต่อด้วย อุโมงค์ลอด แยก ราชพฤกษ์รัชดาหรือรัชดาราชพฤกษ์ครับ เดี๋ยวเราดูกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวขับรถดูกันเรื่อยๆครับ ปกติตรงนั้น ถ้าไม่ทำอุโมงค์รถจะติดมากๆครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เขากำหนดเปิด เดี๋ยวเรามาดูกันเปิดหรือยัง แต่กำหนดเขาบอกว่าเปิดวันที่1กันยายนนี้ วันนี้นะครับวันที่1กันยา เดี๋ยวชิดขวาไปครับเดี๋ยวไปลงอุโมงค์ลอดแยก ท่าพระ ข้างหน้าเป็นแยกท่าพระครับไปวงเวียนใหญ่ต้องไม่ลงอุโมงค์ครับเลี้ยวซ้ายไปบางแคเลี้ยวขวา ตรงไปบุคโลไป เดอะมอลล์บาง เดอะมอลล์ท่าพระครับตรงไปเราขับตรงไปครับ ลงอุโมงค์ลอดแยกท่าพระ ตรงนี้โฟครับ มีอุโมงค์แล้วขับ ไม่ติด ก็ขึ้นจากอุโมงค์จะไปข้าม ขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ อุโมงค์ตรงนี้มี3ช่องการจราจรช่องไปทาง เดอะมอลล์ท่าพระนี่2ช่องครับที่ผมขับอยู่นี่2ช่องการจราจรและฝั่งขวามืออีก1ช่องการจราจร ถ้าทางน่าจะเปิดแล้วครับเพราะบนสะพานรถไม่มีติดตกค้าง ปกติถ้าเกิดว่ายังไม่เปิด รถจะติดมากๆไปสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับไปกลับรถด้านขวามือ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ตึกสีเขียวๆขวามือ เราขับตรงไปขึ้นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ มองเห็นไกลๆครับ เปิดแล้วครับ อุโมงค์ลอดแยกรัชดา ราชพฤกษ์ครับเราดูกันครับวันนี้โอ้ ตรงนี้ปกติตรงนี้จะติดมากๆเลยแต่นี้ไม่ติดแล้วครับเปิด ถ้าจะไปแยกตากสินวงเวียนใหญ่สาทรต้องชิดซ้ายไปครับไปถนนพระราม3ลงทางลอดนะ ไปแยกมหาสวรรค์ตรงไปครับลงทางลอดครับ เปิดแล้วครับวันนี้เป็นวันแรกเลยผมพาทุกท่านมาชมกัน อุโมงค์ลอดแยกรัชดาราชพฤกษ์ครับโอ้โห มีเกาะกลางครับ เกาะกลางแล้วมี2ช่องการจราจรโอ้สว่างมากๆครับ ด้านซ้าย2ช่องด้านขวา2ช่องครับสวนกันไป2ช่องกับ2ช่อง เป็นอุโมงค์ที่ยาวครับ เลยโผล่ไปนี่เลยห้าง เดอะมอลล์ท่าพระไปแล้วครับถ้าไปห้างเดอะมอลล์ท่าพระลงอุโมงค์นี้ไม่ได้ ไปแยกมหาสวรรค์ลงได้ครับ โอ้โผล่เลยวันนี้ไม่ติดขึ้นแล้วครับโอ้โห ช่วยระบายการจราจรได้มากเลย ขึ้นมาแล้วไปถนนตากสิน เบี่ยงซ้ายครับไปถนนพระรามที่3ใช้2ช่องขวา เดี๋ยวผมไปทางแยกมไหสวรรค์จนถึงแยกมไหสวรรค์เลยครับถ้าไปถนนพระรามที่3ชิดขวา2ช่องขวาตรงไปครับ โอ้วันนี้เร็วมากๆเลย รถไม่ติดเลยครับ ผ่านตลอด ข้างหน้าเป็นแยกมไหสวรรค์ครับ เอาละครับวันนี้ผมพาทุกท่าน เดินทางมาชม อุโมงค์ลอดแยกท่าพระมาชมอุโมงค์ลอดแยกรัชดาราชพฤกษ์ซึ่งเปิดเป็นวันแรก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แยกมไหสวรรค์